Of the flower, four parts, very important. One is, repeat again, please. One, sepal. The second one is petal. What is this flower? What the symbol of the country? The Netherlands. Yeah, in Europe.
Hello everybody. Hey. We start. Oh my god. Hello everybody. We are
the third generation
of World Class Standard School. Today you will know more about us. Are you ready?
Here we go.
They love me 'cause I'm hot. They love me 'cause I'm cold. They love me 'cause I'm real. They love me 'cause I care.
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะคะ จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับแผนการเรียน World Class Standard และการเรียนการสอนที่เป็นวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งจะทำให้ทุกท่านนะคะได้เข้าใจระบบของโรงเรียนเรามากขึ้น พวกเรานะคะทั้งสี่คนก็ได้คัดเลือกคำถามที่เจอกันบ่อยมากเลยทีเดียวค่ะ เพื่อมาไขข้อสงสัยให้ทุกท่านได้รู้กันค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มจากนะคะตอนอยู่มัธยมศึกษาปีที่สามเนี่ยนะคะก็จะขึ้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ก็จะต้องเลือกแผนการเรียนใช่ไหมคะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบวิชาภาษาอังกฤษมากแต่ว่าในใจเองเนี่ยก็ยังชอบไปทางวิทย์คณิตอยู่ค่ะก็เลยแบบเป็นปัญหาที่คิดไม่ตกกันนานเลยทีเดียวแล้วทีนี้ก็แม่ก็เลยค่ะชวนว่าเข้ามาสอบทางโรงเรียนสตรีราชินูทิศเนี่ยมีการเปิดห้อง World Class Standard School ค่ะซึ่งจะมีการเรียนการสอนในกลุ่มสาระ วิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษค่ะก็เลยเลือกลงห้องนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่เลยนะคะสำหรับนักเรียนที่สนใจในเรื่องของภาษาอังกฤษแล้วก็วิทยาศาสตร์ควบคู่กันนะคะค่ะ
ห้องเรียน World Class Standard School นะคะ ก็จะมีโปรแกรมการเรียนในภาควิชาวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ เคมี ชีวะ และภาควิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ และส่วนในภาคของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีการเรียนการสอนที่เข้มข้นมากกว่าห้องอื่นๆนะคะ ตอนแรกเลยนะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าการเรียนเป็นภาษาอังกฤษนี้จะยากหรือลำบากมากเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ การเรียนของเราก็จะมี step ความยากง่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราสามารถพัฒนาตัวเองและเรียนรู้ทันคนอื่นไปได้ เรื่อยๆค่ะ
ว่าปรับตัวได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราสามารถปรับตัวในการเรียนห้องนี้ได้อย่างไม่ยากแน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับผลตอบรับของผู้ปกครองนะคะ คือดิฉันต้องกล่าวก่อนเลยว่าตอนช่วงมัธยมต้นนี่ดิฉันจบมาจากโรงเรียนอื่นค่ะ ถ้าอยู่โรงเรียนเก่าคือจะมีแค่ห้องส่งเสริมวิทย์คณิตค่ะ แต่คุณแม่ก็ได้ยินต่อต่อมาค่ะว่าที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศค่ะ มีเปิดสอนเปิดสอนห้อง World Class Standard School ก็คือมีสองแผนการเรียนค่ะ คือแผนการเรียนวิทย์คณิต แล้วก็แผนการเรียนศิลป์คณิตค่ะ ดิฉันก็เลยปรึกษาหารือกับคุณแม่ค่ะว่าเข้าเรียนแผนหนึ่งแล้วกันนะคะคุณแม่ แม่ก็เลยโอเค ถ้าลูกอยากเข้าแม่ก็สนับสนุนค่ะ ขอยอมรับเลยนะคะว่าช่วงแรกๆนี่ปรับตัวยากมากค่ะ คือเราต้องเรียนทั้งสี่วิชาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็คือวิทย์ คณิต ฟิสิกส์ เคมี ชีวะค่ะ ตอนแรกๆแม่ถามค่ะ ถามตลอดเลยว่าไหวหรือเปล่า ดิฉันก็ตอบไปว่าไหวค่ะแม่ ถ้าถึงไม่ไหวยังไงเราก็ต้องทำตัวให้ไหว เพราะว่า เราคือมันสำคัญกับเราแล้วเราเป็นคนเลือกทางนี้เองค่ะ และ พอผ่านมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงช่วงมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ คุณแม่อยากทราบว่าลูกของตัวเองนี่มีพัฒนาการทางด้านภาษาอังกฤษอย่างไรค่ะ ช่วงวันประชุมผู้ปกครองคุณแม่ได้ถามครูที่ปรึกษาของดิฉันว่า ลูกของตัวเองเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่าค่ะ คุณครูประจำชั้นก็เลยเรียกดิฉันขึ้นไปพูดว่าเรียนห้อง World Class นี่ความรู้สึกเป็นยังไง และสามารถใช้ได้ในชีวิตจริงไหมค่ะ ดิฉันก็ตอบไปก็มีติดขัดเล็กน้อยค่ะ ก็คือ แม่ก็บอกว่าทำได้ดีแล้ว แต่ว่ายังไม่ดีที่สุดพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะในส่วนของความพร้อมของบุคลากรนะคะ ก็ต้องขอกล่าวก่อนเลยค่ะว่า ตามนโยบายสพฐนะคะ ได้จัดการอบรมการเรียนการสอนที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ให้สำหรับคุณครูในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ทั่วประเทศค่ะ แล้วก็โรงเรียนของเรานะคะได้ ส่งคุณครูทุกท่านในหมวดของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เข้าร่วมทุกท่านค่ะ หลังจากที่ทุกท่านได้กลับมาจากการอบรมนะคะ ทุกท่านก็พยายาม ประยุกต์ ความรู้นะคะมาใช้ในการเรียนการสอนให้เป็นภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้พวกเราเข้าใจได้มากขึ้นนะคะเพราะช่วงแรกก็ค่อนข้างจะ สับสนนิดนึงค่ะ และดิฉันมั่นใจนะคะว่าบุคลากรของโรงเรียนสตรีราชินูทิศนั้น มีความรู้และความสามารถที่จะทำการเรียนการสอนค่ะ ในรูปแบบของโครงการ EIS ได้ค่ะ ก็ต้องขอกล่าวก่อนเลยนะคะว่า E I S นั้นก็คือ English for Integrated Studies นั่นก็คือการบูรณาการการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และก็เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ให้มีการทำการเรียนการสอนนะคะในรูปแบบของภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ ซึ่งโครงการ E I S นะคะก็จะเป็นโครงการที่สนับสนุนให้ครูไทยนะคะ สอนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าครูไทยเนี่ยก็ต้องเข้าใจนักเรียนไทยนะคะ แล้วก็มีวิธีการสอนนะคะ ให้นักเรียนไทยเข้าใจได้มากกว่าครูต่างชาติแน่นอนค่ะ
When I am in eleven, grade eleven, English teacher gave me many chances to do my contest, such as speech contest. And the second, giving me lots of vocabulary that is the basic of science and mathematics to keep on my studying in the university.
Oh, for me, it given me lots of knowledge, and I want to apply in the university in branches of science and mathematics. And I think when ASEAN opened, it is very necessary for me in the future.
เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะไปฟังเสียงจากน้องๆกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องมต้นหรือน้องมปลายนะคะ จากเราจะสุ่มมาสักเท่าไหร่ดีคะ
สี่คนที่ดูดี ไปกันเลยค่ะ
멘탈은 붕괴.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องสองคนค่ะ เราในคนพบนะคะย้ำนะคะว่าสองคนที่ดูดีขอย้ำอีกครั้งค่ะสองคนที่ดูดีแน่นอนค่ะก็น้อง
ชื่อเล่นค่ะ
แล้วน้องอ๋อลูกปากอยู่มไหนกันคะ
สามค่ะ
มสามนะคะ ก็ทางโรงเรียนของเรานะคะ จะเปิดโครงการ E I S ค่ะ คือโครงการที่บูรณาการการเรียนการสอนค่ะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์แล้วก็
เทคโนโลยีสารสนเทศ
ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ น้องคิดว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงคะ
หนูคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าหนูเองก็สนใจเอ่อที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ ซึ่งจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ความชอบส่วนตัว
ค่ะ ซึ่งมันเป็นสากลนะคะ
เป็นภาษาภาษา
ค่ะ สามารถใช้ได้ทั่วโลกเลยค่ะ
พี่ขอให้น้องประสบความสำเร็จ
ขอบคุณค่ะ
Excuse me, how English advantage for you?
I think is the door outside to the world, and for ASEAN is coming.
Yes.
We must reading, writing, speaking.
เราก็พบแล้วนะคะสำหรับน้องๆมปลายที่ ดูดี
ขอย้ำนะคะว่าสองคนที่
ดูดีค่ะมาเริ่มสัมภาษณ์กันเลยค่ะสำหรับคำถามแรกที่ว่า ทางโรงเรียนเรานะคะจะเปิดโครงการ EIS ซึ่งเป็นโครงการที่บูรณาการการเรียนการสอนให้เป็นภาษาอังกฤษน้องๆคิดว่าเมื่อเปิดโครงการ EIS แล้วจะมีประโยชน์ต่อตัวน้องๆยังไงคะ
จริงเหรอคะ ก็เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีการเรียนการสอนที่ใช้ textbook ค่ะที่เป็นภาษาอังกฤษเอ่อซึ่งถ้าหากว่าเราเรียนภาษาอังกฤษในระดับมปลายไปแล้วนะคะ เราก็จะนำไปใช้ในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ค่ะ
How is English advantage for you? I think English can use in the daily life, and I can talk English or make conversations with foreigners or foreign teachers.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์น้องๆทั้งสี่คนที่ดูดี
ย้ำนะคะว่าสี่คนที่ดูดี
ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
ที่ได้ความสนใจวิดีโอนำเสนอโครงการ EIS ของพวกเราค่ะ
ขอขอบพระคุณค่ะ